ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่ โอ้ สวยเลยนะเจ้า ห้าดอก เนาะ เอาสามก็ได้นะ ใบไม้ใบไม้ก็ อี ดู คุยอยู่นะ อ๋อ โอ้ ไปแล้ว กำลังสูง โอ้ยดอกนี่ ดอกบานแบบนี้เจ้า
เฮ็ดหยัง
สูงสูงสูง นี่ ดอกหนึ่งดอกก็นะโอ้ยงาม ไข่สวยๆเลยเนาะ ขาว ไข่น้อยตรงนี้นะเจียว
ได้อยู่ได้แน่นอน
เดี๋ยวเอาไข่ใหญ่นี่ เย็บมันมาละ เชื่อเด้อ บ้านกระจุ๋ม บ้านนี้กันเนาะ ท่านเห็นสองคุณพูดถึงดอกนี่เจ้า เขาว่าเห็นดอกเดียวนะแต่กี้เนาะ สีดอก ยังมันมีใบตองมาใส่เจ้า เฮ้ย นี่หมูหมูจิ๋ว ดอกน้อยมันแหม โอ้นี่เก็บประบานเนาะ โอ้ยนี่แฝงเชื่อป่ะพี่ บ่รอดเลย
เอา
บ่เชื่อป่ะ นี่ตูมมัน ดอกบ่ค่อยใหญ่เนาะ โอ้น้องกิน อ่ะนี่เธอมากินเฮ็ดบ้านให้เด้อไปไหนล่ะ นี่ อ่ะเฮ็ดบ้านอยู่นี่อ่ะกินเถอะ แบ่งกัน นี่สอง โอ้ยเอาดอกไหนก่อน ดอกนี่ น้องกินละ มาลองอีกดอกนึง สองดอกตุ่มๆเลยเจ้า เจอนี่เห็นเจ้านี่พูดเห็นดอกนี่ ดอกกำลังตูมเลย เฮ็ดบ่โดนฝนเนาะดอกแห้งๆงามๆ ไข่มันเนาะ ใกล้กันเจ้า สองดอก บ้านเฮานี่ดอกบ่ใหญ่เนาะ ดอกน้อย ดอกกำลังตุ่ม เอาจิ้ว
ดอกน้อย
ใช่ ละโงกเหลือง <laughs> ดอกบ่ใหญ่นะจิ้ว
ดอกน้อยเดียว
แต่ดอกมันนี่แกงล้ำนะเจ้า เนี่ย ก็ออกจากป่าที่หินเนี่ยเนาะ นี่ก็เฟยตั้งหัน น่ะเฟยตั้งพุ่นน่ะเฟย น่ะพุ่นแหมเนาะ เดี๋ยวเก็บนี่กันเนาะ
ยังบ่เห็นเทื่อ
กะ โอ้ยอันนี้ นี่แมง อันเดี๋ยวปีไปก็ได้ ว่ามันอยู่กระจายนี่เนาะ ดอกเนี่ย
ติดนี่มัน
เฮ้เฮ้เฮ้ ตามมานะเจ้าตามมาตามมา เห็นมาไปไกลเลย กี่ดอก โอ้ย เอานี่ ทาป๊อก เอาน้องกิน สวัสดีเจ้า อยู่กับแพรฮักบ้านนาเจ้า เจอกันบรรยากาศกลางป่าเช่นเคยเจ้า วันนี้เราเจอกันที่ ป่าหลังบ้านแพงนะเจ้าเนาะ ก็ขออภัยสุขภาพบ่ค่อยดีแต่ใดนะเจ้าเนาะกำลังฟื้นไข้เจ้า นี่แต่เช้าก็มาเก็บเห็ดได้ข่าวเห็ดละโงกออกแถวบ้าน นี่ผลงานแพงมาเก็บนะเจ้าตอนเช้ามืดนะเจ้า ก็ได้หลายแล้วเนาะได้แกงแล้วนะ เดี๋ยวเขาก็จะหาต่ออีกนะเจ้าเนาะแต่ก่อนอื่นนะเจ้าเนาะก็ขอฝากนะเจ้าเนาะจุราเซรั่มนะเจ้า ตัวนี้ใช้ดีนะเจ้าเนาะช่วยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำได้ดีเจ้าเนาะเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งก่อนแพงเข้าป่าเลยนะเจ้าเนาะสนใจนะเจ้าอยากทดลองใช้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะเจ้าเนาะ ไป เข้าป่ากันต่อเจ้าเนาะไปกินเห็ดกันต่อกำลังมือกำลังขึ้นเลยเจ้า นี่ไปถึงไหนแล้วเจ้าเจอละนั่นสองดอกเลยเจ้า นะ เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวมันหาย อุ้ยสามไม่ตกนิ้ว
สามดอก
สามเนี่ย
ดอกน้อย
ดอกน้อย แต่อันเนี้ยแหนน้อยๆอีแกงล้ำนะเจ้า นี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกแล้วเนาะ นี่เห็นดอกของจิ้วข้างในเนี่ย นี่ก็ต้นไม้เนี่ย เฮ้ยจี น้องเจ้านี่
ตาขอ ดอกงามหน่อย
มีไข่อ่ะ ไข่สามไข่ก็เป็นดอกมัน เนาะ สามไข่งาม อันนี้เราก็ขาวใหญ่หน่อยเนาะ จิ๋ว ใหญ่สุดของวันนี้แล้วเจ้า
ดอกใหญ่มาก
ใช่นี่ก่อน มีกูก่อน ดอกเดียวอ่ะ
<laughs> ถือว่าใหญ่ที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่
เออ
กินได้อยู่เจียว
ได้ก่อนนะ
แต่ง
แมงกิน
เนาะ เสียดายมันเจ้า
มันปู
มันปู นี่ดอกเดียวเนาะ กระลำกัน เนี่ย
เห็ดพึ่งเข้า
เห็ดตะไคร้เจ้า นี่จิ้วตุ๊ปู ดอกงามๆเลย
หนึ่งดอก
นั่นพูดถึงดอกเจ้าอันนี้หน่อยหมอจ้ะ แข็งรวมเลยนะเจ้า นี่มานี่ ไปเห็ดโง่คือเฮ่เจ้า หมายไว้ ตะไคร้ ได้แก่แล้วเจ้ย งานห่อนเนาะ อันนี้เป็นป่าหลังบ้านแพงนะเจ้า นี่สภาพป่า แดดเริ่มออกแล้ว ระโงกเหลืองนี่ดอกเจ้า ดอกหนึ่งเจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่น้อง เกือบไปแล้วเห็นดอกหนึ่ง ดอกเนาะ โอ้ สวยเลยนะเจ้า ลูกกาคอย่านี่เจ้า ดอกน้อยเนี่ย ดอกละคำเลยเนาะ ดอก <laughs> เท้าไปเนาะ ดอกใหญ่อยู่นะเนาะมันหนึ่งสามดอก พักพิษบ่
ดอกบานใหญ่เนาะ
ใหญ่ เจอกะ โอ้ย นี่ จุ๋ม โอ้ยจิ๋ว น้องเจ้าพอดอ นี่ระบอกเหลือง ปิดจุ่มมาเป็นมั่ว ปุ่น เห็น กับกอย่าเจ้า ฮ่า ดอกนั่นน่ะเป็นหญ้า โอ้ ได้ก็ต้องเนี่ยเปื่อยละ ใกล้กันนะเจ้า ใกล้ๆกัน มีผมเจ้า มีดอกห้าดอก เนาะ เอาสามก็ได้นะ ปวกกิน บานแล้วเจ้า บานกินได้ บานมันแข็งดีเนาะมันบอกอ้มฝนนะกินได้อยู่เจ้า เก็บดอกบานเกือบเลยแล้วดอกตูมมันดองเจ้า นี่มันก็จ้าเนาะทำไมนี่ก็
โอ้ ใหญ่มาก
ดอกไงนะ นี่ มีไข่มันเจ้า
ดอกใหญ่เนาะ นี่ดอกบาน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บดอก
พุ่น
ไหน
ใบไม้ใบไม้ก็ ดอกนึง อีกดอกนึง เจือเกือบนะนี่มันจะใจ โอ้ย
ไข่
ไข่ ดู คนใหญ่อยู่นะป๊าด ฮู้ ฮู้ ป๊าดออกหกคู่เลยปะเนาะ
ใหญ่แต่ใหญ่บะ
น่ะ โอ้ยไข่เนาะ นี่มันก็ เขาครบรอบละ เอาละเจ้านี่แพงก็หามาจนถึงทางออกละเจ้านี่มาดูผลงานนะเจ้านะก่อนกลับเมื่อบ้านเจ้าเนาะเน้นเห็ดละโงกล้วนๆเลยเจ้านี่ตะกร้าแพงนะละโงกขาวละโงกเหลืองเจ้าเนาะป่าบ้านเฮานะ นี่ของเบาไทยบ้านเจ้ามาน้อยหน้านะเจ้าเนาะ
เก่งใหญ่ๆอยู่นี่
รวมกันก็ประมาณ2 โลให้จะได้อยู่นะเจ้านี่ ถือว่าหมานะเจ้าเนาะ นี่ก่อนกลับบ้านนะเจ้าแพงก็ขอฝากนะเจ้าเนาะจุราเซรั่มนะเจ้าตัวนี้ใช้ดีนะเจ้าเนาะช่วยลดฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำของเราได้ดีนะเจ้าเป็นตัวช่วยอย่างดีเลยเจ้าเนาะก่อนเข้าป่าขึ้นเขาลงห้วยทุกอย่างของแพงเลยนะอันนี้แพงใช้เองเลยนะเจ้าเนาะ ถือว่าดีเลยเจ้า สนใจอยากทดลองใช้นะเจ้าเนาะคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะเจ้าเนาะ สำหรับวันนี้แพงก็ขอตัวเมื่อบ้านละเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ลืมบอกพิกัดเจ้าเนาะพิกัดกับป่าหลังบ้านแพงเองนะเจ้าเนาะป่าชุมชนบ้านหลวงนะเจ้า